แล้วจ่ายเงินให้ทุกคนเลย
อืม
ยกเว้นตัวเองนะครับผม
ใช่ค่ะ
ครับผม
<chuckles>
เอ๊ะ พี่หนอมครับ นุชครับ มันก็เงินเหมือนกันนะครับผม เอ่อ ทำไมมันจะต้องวุ่นวายล่ะครับผม
เออ
ธนบัตรมันแตกต่างกันหรือไงครับผม ตอนที่รับงานประจำกับตอนที่รับคลินิกเนี่ย
ใช่ครับ <chuckles>
แบงค์ไม่เหมือนกันเหรอครับผม ทำธุรกิจจ่ายค่าตอบแทนให้ตัวเองยังไงดี
มาเริ่ม
เริ่มครับพี่หนอมนุชครับ
ครับผม มาเลยฮะ
มากันที่เรื่องราวของเราในวันนี้
มาครับ คำถามของเราก็คือว่านายแอสตาครับ
ค่ะ
เป็นหมอนะฮะ มีงานประจำอยู่ แต่ว่าคุณแอสตาเนี่ยอยากเปิดธุรกิจเสริมนะ
เออ
ทำคลินิกนอกเวลาไปด้วย ก็เลยถามทุกคนฮะว่านายแอสตาควรวางแผนอะไรบ้าง
อืม
อันนี้มองในมุมของเรื่องของการจ่ายผลตอบแทนหรือการจัดการเบื้องต้นก่อนนะครับ
อืม
อาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่อง
อา
อืม
ต้นทุนหรืออะไรแค่ แค่มองว่าถ้าเราจะเปิดธุรกิจเพิ่มเนี่ย เราควรจะจัดการสองอาชีพนี้ในเรื่องของการจัดการเงินยังไงดีก่อน
ค่ะ สำหรับเรื่องการวางแผนโดยเฉพาะเรื่องเงินแล้วก็ผลตอบแทนนะคะ ก็คือ อ่า นายแอสตาเนี่ยเป็นพนักงานประจำด้วย แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจเสริมด้วยนะคะ ซึ่งเปิดคลินิก ฉะนั้นเรื่องง่ายๆที่เราควรวางแผนตั้งแต่แรกอะค่ะ ก็คือแบ่งกระเป๋าเงินค่ะ ระหว่างกระเป๋าเงินที่เป็นงานประจำ งานประจำเราก็คือเป็นคุณหมอเนาะ อาจจะมีรายได้จากการได้รับเงินเดือนเข้าเวรอะไรพวกเนี้ย แล้วก็เราก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนตัวที่เกิดขึ้น อันนี้ก็จะอยู่ในกระเป๋าส่วนตัวนะคะ ส่วนกระเป๋าธุรกิจอะก็จะมีรายได้จากคลินิกนะคะ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายจากคลินิกทั้งหมดนะคะ พอเราแยกกระเป๋าระหว่างกันได้เนี่ย เราก็จะเห็นกำไรขาดทุนที่แท้จริงของส่วนตัวแล้วก็ของธุรกิจนะคะ ซึ่งจะทำให้เรา
ครับ
อืม
วางแผนในการแบบจ่ายค่าตอบแทนให้ตัวเองได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
นะฮะ เขาชื่อว่านายไฟเซอร์
ครับ
เป็นเภสัชฮะ
ไฟเซอร์ โอ
ครับผม
้
เป็นเภสัชเป็นเภสัช
ครับผม
<chuckles>
ทำธุรกิจร้านขายยา ลงทุนเอง
อือฮึ
อืม
เปิดบ้านเป็นหน้าร้านนะฮะ
อืม
หน้าบ้านเปิดเป็นร้านเลยส่งของเอง
อืม
ขายยาเองทั้งหมด คือ คือง่ายๆ คือครบวงจรทำทุกอย่าง ปีนี้แน่นอนฮะมีโรคระบาดครับ
โอ้
ไฟเซอร์ขายดีมาก แล้วก็บอก โอ้ย กิจการโชคดีมากเลย ได้กำไรจากธุรกิจนะ
ครับ
สองล้าน
อื้อ
คำถาม
อืม
ฮือ
คือ สองล้านที่ว่าเนี่ย แบ่งเงินให้กับตัวเองยังไงดี
คอนเซปต์ของการแบ่งผลตอบแทนสำหรับไฟเซอร์อะค่ะ จริงๆอะที่เราดูกันตอนแรกว่าเออมีกำไร สอง ล้าน อยากจะดึงอารมณ์ทุกคนมาตรงนี้ก่อน เพราะว่าเรา เราอยากจะให้มาเข้าใจคอนเซปต์ของการคำนวณกำไรกันก่อน ก็คือกำไรเนี่ยเกิดจากรายได้ลบค่าใช้จ่ายทั้งหมด มันถึงจะเป็นกำไรใช่ไหม แต่ทีเนี้ยไอ้กำไร สอง ล้านอะค่ะ เอ่อ ต้องมาดูกันต่อว่า เอ๊ะ คุณไฟเซอร์อะได้แบ่งเงินที่เป็นค่าใช้จ่ายสำหรับตัวเองไว้แล้วหรือยังนะ เช่นค่าเช่า
ครับ
แล้วก็เราก็ใช้รถเป็นรถขนส่งนะคะ ก็จะมีค่าเช่ารถไหมอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็เป็นคนขายของด้วย เราควรจะมีเงินเดือนส่วนตัวไหมนะคะ ทีนี้พอเราแจกแจงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นที่มันเกี่ยวข้องกับธุรกิจเรียบร้อยแล้วอะค่ะ ก็จึงจะแบ่งเงินตัวเนี้ยเป็นค่าใช้จ่ายของกิจการได้นะคะ ทีนี้พอ รู้รายได้ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะคะ เราก็จะรู้กำไรทั้งหมดของกิจการนะคะ ซึ่ง เอ่อ เราก็ต้องมาดูกันต่อค่ะว่าพอเราแจกแจงค่าใช้จ่ายเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย เอ่อ กำไรที่แท้จริงของเราอะมันเป็นเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันก็จะมีผลกับเรื่องภาษีด้วย ถ้ารูปแบบการทำธุรกิจของคุณไฟเซอร์แตกต่างกัน
ในมุมของการบริหารจัดการเงินมันคือเพื่อให้เห็นตัวเลขกำไรที่แท้จริงเนาะ แต่ถ้าในมุมของภาษีอะครับมันก็จะมองแยกแบบนี้คือบุคคลคือแปลว่าเราคนเดียว
ใช่
นั้นรายได้ที่เข้ามาหาเราทั้งหมดเนี่ยต้องเอามาเสียภาษีเนาะ
อืม
การแบ่งเงินจะไม่มีผล
ใช่
แต่ถ้าเกิดคุณจดเป็นบริษัท
อืม
มันจะมีสองคนละก็คือคนคนที่เป็นตัวเรากับคนที่เป็นบริษัท
อืม
แยกจากกัน
ใช่
พอมันมีสองคนแปลว่ามันจะเริ่มมีความสัมพันธ์กันก็คือรายได้มันเข้าบริษัทเนาะ แต่คนเนี่ยทำงานให้บริษัทแปลว่าคนต้องมีการรับ
อืม
เงินจากบริษัทอีกต่อหนึ่ง เมื่อบริษัทจ่ายให้คนก็คือคนหนึ่งคนจ่ายให้คนอีกคนหนึ่งคนเนี่ยมันกลายเป็นรายได้เขาได้
ใช่
มันก็จะมีความต่างตรงนี้นะครับในมุมของการทำธุรกิจก็คือว่าวันนี้รูปแบบเราเป็นแบบไหน
อืม
คือแอสตรากับไฟเซอร์นี่เขาก็รู้จักกัน
อ้าว เหรอครับ?
เขาก็แบบเอ๊ะธุรกิจพวกนี้มันแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะแอสตราก็เฮ้ยคุยกับไฟเซอร์ธุรกิจพวกขายยาอุปกรณ์การแพทย์นี่มันไปได้ดีนะแต่ปัญหาคือ
อืม
เออ
นี่ สองคนเนี่ยเขาเขางานหนักเขาเหนื่อยเขาเลยบอกว่าแบบเขาไม่มีเงินลงทุนพี่
อืม
เขาเลยมีเพื่อนเพื่อนจากจีนสองคนชื่อซิโนแวคกับชิโนฟาร์ม
อืม
มา
อ๋อ
มาลงทุนก็แบบเอ้ยมาลงทุนไหมเนี่ยพอดีแบบเราแบบเงินไม่พอมันช่วยกันลงทุนไหมล่ะขออีกสักคนละห้าแสน
อา
อ่าก็คือเท่ากับว่า
อืม
กิจการเราไปได้ดีนะ
สี่คนเนี้ย
นะ
ใช่ใช่สี่คนเนี้ยลงกันคนละห้าแสนรวมกันไปสองล้านแล้วก็เปิด
อืม
อืม
เป็นบริษัทไปเลยถือหุ้นเท่ากันเลยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม แต่ชิโนชิโนสองชิโนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยเอาจริงแบบ พวกนายสองคนก็ทำงานได้อยู่แล้วทำงานได้ดีอยู่แล้วก็ไปทำงานต่อ ก็ขอให้แอสตรา
อา
อืม
กับไฟเซอร์เนี่ยทำงานต่อ แต่เขาขออนุญาตไม่ไม่ทำเท่าไหร่แล้วกัน
อืม ใช่ค่ะ
คำถามคือ
แบ่งแบบนี้โอเคไหม
อืม
การแบ่งเงินปันผลน่ะค่ะ มันก็จะถูกแบ่งโดยการที่เอากำไรมาคูณกับ ส สัดส่วนการถือหุ้น เมื่อไรก็ตามที่กำไรเราน้อยอะ
อืม
เราจะไม่คิดเยอะหรอก แต่ว่าเมื่อไรก็ตามอะ พอกำไรเราเริ่มเยอะขึ้นนะ สมมุติว่าปีเนี้ยกำไรเรา
ครับ
สิบ ล้านน่ะค่ะ กำไร สิบ ล้านเนี่ย เงินตอนแรกที่ลงทุนไปคนละ ห้าแสน มันก็คือเป็นเงินลงทุน สองล้านเนาะ กำไร สิบล้านแยกต่างหากนะคะ
อืม
แล้วเรามาคิดเป็นเงินปันผลแบ่งกันน่ะค่ะ ทุกคนเนี่ยจะได้
ครับ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สิบ ล้าน ก็คือคนละ สองจุดห้า ล้านบาทนะคะ ถ้านุชเป็น
ครับ
ซิโนแวค กับนุชเป็น ซิโนฟาร์ม เนี่ย นุชจะ happy มากเลย เพราะว่าแบบโอ้โฮ
อืม
ทุ่มเงินไป ห้าแสน อยู่ดี ๆ ก็ได้กลับมาตั้ง สองล้านห้า โดยที่แบบ เฮ้ย ไม่ได้ทำอะไรเลยทั้งปี อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลย
ส่วนถ้า ใช่ ส่วนถ้านุชเป็นแอสตรากับไฟเซอร์
อืม
นุชก็แบบว่า เอ๊ะ ทำไม ทำไมเราได้น้อยจัง
ทำไม
มันก็จะมีอีก option หนึ่งที่พวกเราสามารถทำได้นะคะ ก็คือว่า เราเนี่ยจะแบ่งสัดส่วนเงินลงทุนในหุ้นเนี่ยหนึ่งล้านก็คือมาจากแอสตราแล้วก็ไฟเซอร์แปลว่าเราจะถือหุ้นคนละ
อือฮึ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละเป็นเจ้าของบริษัทห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเงินที่ต้องการเงินทุนหนึ่งล้านเนี่ยเราอาจจะเป็นเจรจาขอกู้ยืมจากซีโนแวคและซีโนฟาร์มนะพอพอกู้เงินจากเขาเนี่ยก็กู้จากซีโนแวคกับซีโนฟาร์มเนี่ยคนละห้า
เออ
ห้าแสนนะคะแต่การกู้เงินเนี่ยมันก็ต้องมีค่าตอบแทนเนาะซึ่งค่าตอบแทนตรงเนี้ยก็จะต้องเจรจากับเขาแล้วกันว่าแบบเออขอจ่ายดอกเบี้ยอ่ะต่อปีเท่านี้เท่านั้นเท่าโน้น
ครับ
อืม
ก็แล้วแต่จะตกลงกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนอีก option นึงที่ทำให้เราน่าจะแบบเออสบายใจมากขึ้นสำหรับสัดส่วนการถือหุ้นถ้าเราเป็นคนที่ลงแรงนะคะแล้วก็มีโน้ตฮาวอะไรทุกอย่างในธุรกิจนะคะ
อืม ก็คือสามเรื่องที่อยากให้ทุกคนรู้ก็คือหนึ่งคือเรื่องของแยกเงินก่อนเนาะเมื่อเมื่อคิดจะทำธุรกิจแน่นอนสิ่งสำคัญก็คือแยกเงินระหว่างส่วนตัวธุรกิจแยกออกจากกันให้ชัดเจนนะ
อืม อืม
พอแยกเสร็จแล้วสิ่งที่ต้องตามมาคือแบ่งผลตอบแทนหรือค่าตอบแทนให้ถูกต้องนะครับตอบตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นรูปแบบไหนถ้าเราเป็นบุคคลการแบ่งเงินคือการแบ่งเงินนะไม่ได้มีผลกับภาษีแต่ถ้าเป็นบริษัท
อืม
อาจต้องมีประเด็นภาษีมาคิดด้วยว่าถ้าแบ่งแล้วเป็นรายจ่ายธุรกิจแล้วต้องเป็นรายได้ของบุคคลเท่าไหร่อย่างเงี้ยต้องต้องแบ่งตรงนี้ให้ชัดเจนก็ต้องศึกษาตรงนี้เพิ่มเติม เรื่องสุดท้ายคือเรื่องปันผลนะครับส่วนปันผลนี่คือผลตอบแทนจากกำไรแล้วกันนะฮะคิดง่ายๆคือว่าแน่นอนว่าเงินปันผลเนี่ยมันมาจากกำไรแล้วก็กำไรเนี่ยมันจะแบ่งตามสัดส่วนของคนที่ถือหุ้น ซึ่ง
อืม
ถ้าเราทำงานมาก แล้วเราคิดว่าเราจะได้เงินปันผลน้อยเนี่ย มันแปลว่าเราเลือกการถือหุ้นน้อย ซึ่งไม่โอเค ถ้าเราทำงานมากเราควรได้ผลตอบแทนมากเราควรกำหนดในฝั่งของ
อืม
สัดส่วนการถือหุ้นให้เยอะ เพราะว่ากำไรที่ได้มันควรจะเป็นของเรา ซึ่งตรงนี้ก็ต้องไปตกลงกับหุ้นส่วนตกลงกับคนอื่นที่ถือหุ้นร่วมกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนยังไงนะครับแล้วก็ถ้าพูดในมุมบริษัทแบบไวๆนิดนึงก็คือจะเห็นภาพแบบนี้คือถ้าเกิดธุรกิจวางแผนได้ดี
อืม อืม
เราจะมองได้เลยว่าตัวของเราที่เป็นเจ้าของเนี่ยควรรับผลตอบแทนแบบไหน ควรจะรับเป็นปันผล เยอะหรือน้อย ควรจะรับเป็นเงินเดือนค่าจ้างเยอะหรือน้อยให้มันเหมาะสม
อืม
อันนี้เราจะไปกำหนดต่อได้นะครับประมาณนี้
อืม